มาเบิ่งดูพี่น้อง มันมีอย่างดีสันเด้ จะมีอย่างดีเด้ญาติกันเบิดคืนนี่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันคือกว้างอยู่เด้นี่ไหม คือว่าแบ่งกันนั่งเด้ญาติกันเบิดคืน บัลลังก์เนี่ย แม่นว่าเต้า มันมีอย่างดีอะเนี่ยมันมีอย่างดี
นี่แหละเขาขากันที่นี่แล้วนี่ นี่ครับฟังเขาขากันครับ
ฮะล่ะมีอย่างดีเนี่ยคนก็อยากกันมันคือกว้างอยู่นี่คือว่าแบ่งกันนั่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ยังได้สี่คนผู้หลังวะ
แม่นอยู่
เออ
แล้วมันมันมันนางขาอยู่เนี่ย
แบ่งกันนั่งดีๆเออ
ปะโถบ่ได้สิมาดังบัลลังก์นี่ได้
กว้างกับกว้างนี่แบ่งกันนั่งมันนี่เป็นหยังไงเด้ คากันญาติกันเนี่ย
ได้ได้คนนี่
เออ เอ้ยขยับดีๆได้สี่ผู้แล้วเอ้ย
ตีบ่เหรอ
นั่งลองนั่งมาไหมดูลองนั่งไหมดู
ลงเลย โอ้โหนี่เหรอเขาขากันจังซี่เหรอ
เออ เออ เออ
มั่งมั่งมั่ง มั่งเลย
พอพญาสูตรไม่รู้บ่ล่ะ
มั่งขึ้น